บริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดหรือ CTV นะคะได้จัดการประชุมเตรียมความพร้อมจัดงานจับรางวัลทายผลฟุตบอลยูโร 2012 ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ค่ะพร้อมกับเชิญแขกผู้มีเกียรติและสมาชิกร่วมเป็นสักขีพยานในการถ่ายทอดสดการจับรางวัลด้วยค่ะ นางวลาสืบสอนผู้อำนวยการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีจำกัดได้เป็นประธานการประชุมวางแผนงานจับรางวัลทายผลฟุตบอลยูโร 2012 ที่เตรียมจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ 12 กรกฎาคมนี้ที่โรงแรมเคปิแกรนด์โดยมีนายดิเรกสุภวิวัฒน์กรรมการบริหารบริษัทเคเบิลทีวีจันทบุรีร่วมการประชุมหัวหน้าฝ่ายต่างๆในการรับมอบหมายงานทั้งนี้เนื่องจากผลการแข่งขันฟุตบอลยูโร 2012 ในนัดชิงชนะเลิศณ ประเทศยูเครนเป็นการเจอกันของกระทิงดุสเปนแชมป์เก่าเมื่อปี 2008 สามารถไล่ถล่มเอาชนะอัสซูรีอิตาลีไปได้อย่างสุดมัน 4-0 ในคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจึงมีสมาชิกเคเบิล CTV และ NTV ทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร 2012 ถูกต้องเข้ามากว่า 200,000 ใบ ทางบริษัทจึงจัดการจับรางวัลอย่างเป็นทางการพร้อมได้เชิญหัวหน้าส่วนราชการผู้นำชุมชนผู้ให้การสนับสนุนและสมาชิก CTV และ NTV ร่วมลุ้นผลรางวัลใหญ่รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จำนวน 1 คันพัดลมโทรทัศน์และเสื้อกีฬามูลค่ารวมกว่า 200,000 บาทเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้าและร่วมสนุกชิงรางวัลกับทาง CTV และ NTV โดยจะจัดให้มีการถ่ายทอดสดผ่านทางรายการของ CTV รายการที่ 12 ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกา ณ ห้องจุลมณี 1 โรงแรมเคปิแกรนด์จันทบุรี ขณะที่บรรยากาศในการคัดแยกสลากของผู้ทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร 2012 กับ CTV ในปีนี้มีผู้ทายผลเข้ามากว่า 500,000 ใบแต่มีผู้ทายผลแชมป์ได้ถูกต้องเพียง 200,000 เศษเท่านั้นทางบริษัทจึงจัดการคัดแยกเพื่อเตรียมจับฉลากทายผลในวันที่ 12 กรกฎาคมต่อไป ด้านสมาชิก CTV และ NTV ในเขตเทศบาลเมืองจันทบุรีที่ร่วมสนุกส่งชิ้นส่วนทายผลแชมป์ฟุตบอลยูโร 2012 กับ CTV ในปีนี้ต่างตื่นตัวและร่วมลุ้นรางวัลอย่างใจจดใจจ่อโดยสมาชิกที่ร่วมสนุกส่วนใหญ่คาดหวังรางวัลรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i จำนวน 1 คันพร้อมรางวัลอื่นๆอีกมากมายทั้งทีวีตู้เย็นพัดลมและเสื้อฟุตบอลยูโรอีกหลายรางวัล
แล้วสำหรับกิจกรรมทายผลของ CTV นี่ได้ส่งร่วมกิจกรรมด้วยไหมฮะ
ครับร่วมด้วยครับ
ส่งไปทั้งหมดกี่ใบ
ประมาณ1,000 ใบครับ
เชียร์ทีมไหนฮะ
เชียร์อิตาลีแต่ว่าก็ใส่ทั้งสองทีมครับก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องอะไรว่ามากมายคือคิดว่าก็ร่วมสนุกถ้าเรามีการใส่กันเยอะๆก็เหมือนกับสนุกสนานกันนะครับก็ไม่ได้หวังคาดผลอะไรมากมายนะครับ
ได้ยินว่า 6-7 ปีนี้เพิ่งจะส่งเป็นครั้งแรก
ใช่ครับผมทั้งที่ผมอยู่หน้าบริษัท CTV นี่ว่าผมไม่เคยที่จะ ส่งบัตรชิงโชคเลยชิงรางวัลเลยแต่ว่าคราวนี้ร่วมสนุกสักหน่อยนึกสนุกก็เลยเอาซะบ้างเงี้ย ครับ
แล้วปีที่ผ่านมาเห็นคนมาส่งเยอะไหมฮะ
เยอะครับวันบางคนก็โอ้เห็นมาคนทีทั้งวันก็ดูสนุกสนานดีครับ ก็ดีครับครับ ก็คลายเครียด
พอจะทราบผลว่ามีการจับกันวันไหนไหมครับ
<laughs> ก็ช่วงที่ 12 กรกฎาคมนี้ฮะก็ประมาณบ่าย 3 โมงครับก็ รอลุ้นรอดูทีวีอยู่เหมือนกันดูการถ่ายทอดสดของ CTV ด้วยครับ
ก็200ใบ
แบ่งยังไงบ้างครับ
อย่างละ100
อย่างละ 100ปกตินี่ทายผลเป็นประจำไหมครับกับทาง
อย่างละ100
CTV ครับ
ประจำทุกครั้ง
ปีนี้มั่นใจแค่ไหนคิดว่าอยากจะได้รางวัลอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ต้องการจักรยานยนต์ <laughs> รถจักรยานยนต์
อ๋อ
อยากได้
อยากได้ แล้วรู้ไหมว่าจับกันที่ไหนครับ
<laughs> ที่เคปิแกนใช่ไหม
ถือว่าที่ผ่านมานี่กระแสฟุตบอลดีไหมครับในจังหวัดจันทร์ที่จากที่มองครับ
ดีค่ะดีไปรษณียบัตรขายดีมาก
ย้ำนิดนึงว่าที่จะ รู้ผลเนี่ยรู้ผลวันไหนแล้วก็จะลุ้นยังไงบ้างครับ
อ๋อ รู้วันที่12กรกฎาคม
ตั้งใจรอดูอยู่เหมือนกัน
จ้ะ <laughs> คอยอยู่
ในปีนี้ได้ร่วมสุขกับ CTV ส่งไปกี่ใบครับปีนี้
ส่งไป50ใบ
ทายผลอะไรไปบ้างปีนี้
สเปน25แล้วก็อิตาลี25
ก่อนผลการแข่งขันนี้เราเชียร์ทีมไหนเป็นพิเศษไหมครับ
อิตาลี
แล้วทำไมถึงทายสเปนไปอ่ะ
ก็มันเป็นแชมป์ไง
เป็นแชมป์ <laughs> เขาเป็นแชมป์เลย
เขาเป็นแชมป์ไง
คาดหวังรางวัลปีนี้ไงบ้าง
เป็นแชมป์
ก็ไม่รู้มีอะไรมั่งอ่ะ เอารางวัลเดียววันที่หนึ่ง
ขอรางวัลที่หนึ่ง
มีมอเตอร์ไซค์เนาะเขามีมอเตอร์ไซค์
ถ้าเกิดมีกิจกรรมต่อๆไปเราจะร่วมสนุกกับทาง CTV ไหมครับ
อ๋อ
อ๋อเขาเป็นไอ้นี่อยู่แล้วเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ร่วมเพราะเราเป็นสมาชิกอยู่
กิจกรรมอย่างนี้ดีไหมพูดถึง CTV หน่อย
ก็ดีนะ ดี
เพราะว่า คืนกำไรลูกค้า
<laughs>